วิดีโอนี้นะครับเป็นการนำเสนอขั้นตอนการทำงานในส่วนของการบันทึกเลขที่ใบปพต่างๆนะครับ เราจะมาดูขั้นตอนวิธีการทำงานกันนะครับ ว่าแต่ละขั้นตอนนั้นมีวิธีการทำงานยังไงนะครับ หลังจากที่เราทำการล็อกอินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการเลือกที่ระบบงานวิชาการนะครับ ทางด้านขวามือ หลังจากนั้นนะครับให้เราสังเกตทางด้านขวามือนะครับ เมนูที่ ห้าจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ บันทึกเลขที่เอกสารปพนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลยครับผม ต่อจากนั้นนะครับให้เราทำการเลือกปีการศึกษานะครับ จากตัวอย่างเนี่ยผมเลือกปีการศึกษาปัจจุบันเลยนะครับ กดเลือกนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเลือกห้องนะครับ ว่าต้องการบันทึกเลขที่ปพห้องไหนนะครับ จากตัวอย่างเนี่ยผมขอเลือกเป็นประถมศึกษาปีที่หนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ให้เราทำการกรอกข้อมูลลงไปนะครับ จุดจุดที่เท่าไหร่นะครับ ผมสมมุติเอาเลยนะครับ ที่หนึ่งนะครับ เลขที่ปพนั้นเป็นที่หนึ่งนะครับ เลขที่หนึ่งนะครับ ผลการประเมินรายวิชาพื้นฐานนั้น ผมเลือกเป็น D ครับผม ผลการประเมินกิจกรรมเนี่ย ผมเลือกเป็น D โอเคนะครับ เราก็ทำการเลือกไปนะครับ จนเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดบันทึกครับผม ก็จะมีข้อความแสดงข้อความเตือนขึ้นมานะครับ ว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ให้เราทำการกดโอเคครับผม นี่ครับ ข้อมูลที่ได้นะครับ ก็จะถูกบันทึกไปนะครับ เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการการบันทึกเลขที่เอกสารปพนะครับ ง่าย ๆนะครับ